ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร ตอนนี้เราเดินทางมาถึงธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลาแล้วครับ รูปหล่อบูชา รูปหล่อใหญ่หลวงปู่เป็นที่สักการะครับผม ตอนนี้องค์สีทองก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ สวยงามมาก กำลังวกนี่รูปหล่อยืนก็สีทอง วันที่เรามาตอนนั้นเนาะแอร์ฟิลเนาะ โอ้ สาธุ สาธุ ซุ้มประตูธรรมอุทยาน ฝากติดตามการเดินทางด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับ สาธุชนมากราบสักการะขอพรองค์หลวงปู่เช้านี้เยอะมากครับ ตอนนี้กำลังรอเข้ากราบสักการะองค์หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท
มีคนถามว่าทำสีใหม่เนี่ย ในรอบหนึ่งนี่ประมาณเท่าไหร่ เขาฉาบใหม่นะ เขาฉาบทับอันเดิมแล้วก็ทำสีด้วยเนี่ย ใช้งบประมาณในการทำสีองค์นั้น 4 ล้านบาทนะครับพี่
สาธุ
นะ โอ้โห นี่บางคนบอกหาทั้งชาติเลย <laughs> นะ แต่ก็มีลูกศิษย์มาร่วมกันนี่แหละนะครับ มาร่วมกัน และที่สำคัญตอนนี้องค์หลวงปู่ท่านให้ทำสีองค์ยืนนะ ใครที่มาฝั่งโน้นอาจจะมองไม่เห็น ยังไม่เห็นองค์ยืนเลยใช่ไหม ใครยังไม่เห็นองค์ยืนองค์ใหญ่เลย ตอนนี้ยกมือดูสิ ใครยังไม่เห็น โอ้ เยอะเลยนะ องค์ยืนนี่สำคัญมาก ผมจะพูดให้ฟัง องค์ยืนนี่สำคัญมาก สีเดิมจะเป็นสีเนี่ยแบบเนี้ยนะครับ เป็นสีคล้ำๆออกดำๆออกน้ำตาลแบบเนี้ย หลวงปู่บอกว่าองค์นั่งฝั่งโน้นก็เป็นสีทองแล้ว องค์เนี้ยห่มจีวรทองคำได้ไหม ห่มจีวรที่มันเป็นสีทองคำได้ไหม ลูกศิษย์ก็เลยรวมตัวกันเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เขาเพิ่งรื้อนั่งร้านออกได้ 2 วันนี้เองนะ เขารื้อนั่งร้านออกวันที่ 14 นะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหม เพิ่งทำเสร็จนะครับ นะ ตอนนี้ยังไม่ได้จ่ายเงินค่าสีเขาเลย มีเจ้าภาพที่จะเป็นเจ้าภาพที่จะห่มจีวรทองคำให้หลวงปู่ไหมนะครับ ที่จริง คุณหญิงปุ่นเจ้าของบริษัทอีซูซุประเทศไทยจำกัดเนี่ยเขาจะเป็นเจ้าภาพฝั่งโน้น4 ล้านบาทแล้วก็บอกว่าฝั่งนี้เขาก็จะเป็นเจ้าภาพให้ทั้งหมด นะแต่เนื่องจากว่าเราก็อยากจะทำบุญเหมือนกัน เราก็อยากจะห่มจีวรให้องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เราเหมือนกัน คุณก๊อตจิรพัฒน์คนที่ร้องเพลงคาถาพลิกชีวิตเนี่ยแกมาบนเอาไว้ตอนที่สีองค์หลวงปู่ยังเป็นสีดำๆคล้ำๆอยู่นะแกมาบนเอาไว้ นะแกไปกราบขอพรวันที่ยกขึ้นแล้วแกก็บนเอาไว้ว่า ถ้าเพลงที่แกร้องออกไปเนี่ยก็คือเพลงคาถาพลิกชีวิตเพลงที่ถวายหลวงปู่ศิลาเนี่ยคุณก๊อตจิรพัฒน์บนเอาไว้ว่าถ้าในรอบ1 เดือน ขึ้นไปติดนะถ้าในรอบ1 ปี ถ้าในรอบ1 ปีเลยนะขึ้นไปติด10 ล้านวิวขึ้นไปเนี่ยแกจะร้องเพลงถวายหลวงปู่ศิลาแล้วก็มาร่วมทาสีใหม่ ปรากฏว่าคุณก๊อตจิรพัฒน์เอาเพลงนี้ลงไปในช่อง YouTube แล้วก็ TikTok นะครับในรอบ1 เดือนยอดวิวเพลงเนี้ยคาถาพลิกชีวิตเนี่ยทะลุขึ้นไปถึง13 ล้านวิวเลยครับพี่ๆนะซึ่งไม่มีศิลปินคนไหนที่ขึ้นไปแตะได้ภายใน1 เดือนเลยทั้ง13 ล้านวิวแล้วก็มีคนดูในช่องทาง TikTok เนี่ย 1,000 ล้านวิวด้วยโอ้โหเยอะมากนะมีคนที่ดูเยอะมากนะครับนะแกก็เลย บอกว่าชีวิตแกพลิกได้เพราะบารมีองค์ยืนองค์เนี้ยมิฉะนั้นใครมาแล้วที่ยังไม่ได้เห็นยังไม่ได้ไปกราบขอพรก็ลองไปขอลองดูเด้อเผื่อจะพลิกชีวิตเหมือนพี่ก๊อต นะครับก๊อตนี่จะเป็นนักร้องสาธุดังๆ
สาธุ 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 สาธุ
เศรษฐีดัง
สาธุ
ๆสาธุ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  ให้ลูกหลาน บัดนี้มันสินนำด้วยเด้อพวง
ตอนนี้องค์หลวงปู่มหาศิลาได้ออกมาจากกุฏิแล้วนะครับ รอกราบสักการะองค์หลวงปู่นะครับ
อุ้ยพ่อใหญ่เอามาให้นะ ปุ้ม มันไม่ได้กินข้าวกินน้ำ ตักปากลูกขอลูกขอแห้งไหน
เลสุ อัตตรา คชันโท เทวตา สัทธัมมังมุ Munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
Namo tassa bhagavato
arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ. Evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca vācākammaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
สาธุ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิ มะยัง ภันเต
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
กับทั้งของบริวาร
กับทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
กับทั้งของบริวาร
กับทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ ของถวายวางได้ที่โต๊ะประเคนนะครับ เสร็จแล้วก็เตรียมตัวรับพรเนอะ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวา Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สาธุ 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 อนุโมทามิ คณะพระสงฆ์สามเณรนะครับ มาจากต่างจังหวัดหลายถิ่นหลายที่หลายจังหวัดนะ ต่างประเทศก็มีนะครับ โดยเฉพาะลูกๆ นะครับ พี่เณรเนาะ นะครับ พี่เณรจากสำนักปฏิบัติธรรมนะครับ ลำดวนสวรรค์นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นที่สถานที่ที่ได้เป็นที่กำเนิดนะของลูกๆ เณรนะ จะเป็นพระก็มีเด็กนะ ให้สัมผัสกับผ้าไตร ผ้าจีวร ผ้าเหลืองที่เป็นตัวแทนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ก็ได้เดินทางมากราบสักการะองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ บวชภาคฤดูร้อนนะ ได้สัมผัสกับความดีนะ สัมผัสกับความใจเย็นนะครับ แล้วก็เป็นธรรมะที่ว่าประดิษฐานไว้ในยอดของมหาเจดีย์องค์นี้ที่จะเกิดขึ้นนะ ก็ถือว่าเป็นมงคลแก่
เอากราบปู่ก่อน
ทุกท่านที่ได้มากราบไหว้บูชานะครับ
ปิดเลยตรงนั้น เอายังไม่เข้าข้างในนะจ๊ะ
เอาวาง วางตรงผ้านะครับ วางเสร็จ
ก็เรียนเชิญเด้อ ญาติธรรมที่อยู่ด้านข้างเนาะ วันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับท่านดอกเตอร์ยงยุทธ สารสมบัตินะครับ อดีตปลัด
Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.